12 ตำนาน ใช้ในงานมงคลและอวมงคล รวมถึงงานฌาปนกิจ ประวัติของพระปริตร พระปริตรแปลว่า เครื่องคุ้มครองคือป้องกันอันตรายภายนอก มีโจร ยักษ์ สัตว์เดรัจฉาน และป้องกันอันตรายภายใน มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น อานิสงส์ที่ได้รับจากการสวดพระปริตรนี้ เกิดมาจากอานุภาพของพระรัตนตรัย และอานิสงส์จากการเมตตา เพราะพระปริตรกล่าวถึงคุณพระรัตนตรัยและการเจริญเมตตาภาวนา ดังนั้นผู้หมั่นสาธยายพระปริตรจึงได้รับผลานิสงส์ต่างๆ เช่น ประสบความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรือง ได้รับชัยชนะ แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย มีสุขภาพอนามัยดี และมีอายุยืน ดังพระพุทธดำรัสว่า เธอจงเจริญพุทธานุสติ ภาวนาที่ยอดเยี่ยมในภาวนาธรรม เพราะผู้เจริญภาวนานี้จะสมหวังดังมโนรส อมนุษย์ที่ต้องการจะทำร้ายผู้เจริญเมตตา ย่อมประสบภัยพิบัติเอง เปรียบเหมือนคนที่ใช้มือจับหอกคม จะได้รับอันตรายจากการจับหอกนั้น อานิสงส์ของพระปริตร โบราณอาจารย์ได้รวบรวมอานิสงส์ของพระปริตรไว้ดังนี้ 1. มงคลปริตร ทำให้เกิดสิริมงคลและปราศจากอันตราย 2. รัตนปริตร ทำให้ได้รับความสวัสดี และพ้นจากอุปสรรคอันตราย 3. เมตตาปริตร ทำให้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เทพพิทักษ์รักษา ไม่มีภยันตราย จิตเกิดสมาธิง่าย ใบหน้าผ่องใส มีสิริมงคล ไม่หลงสติในเวลาเสียชีวิต และไปเกิดเป็นพรหมเมื่อบรรลุเมตตาฌาน 4. ขันธปริตร ป้องกันภัยจากอสรพิษและสัตว์ร้ายอื่นๆ 5. โมรปริตร ป้องกันภัยจากผู้คิดร้าย 7. ทัชชัคคปริตร ทำให้พ้นจากอุปสรรคอันตรายและการตกจากที่สูง 8. อาตานาติยปริตรป้องกันภัยจากอมนุษย์ทำให้สุขภาพดี 9. อังคุลิมานปริตรทำให้คลอดบุตรง่ายและป้องกันอุปสรรคอันตราย 10. โพชฌังคปริตรทำให้มีสุขภาพดีมีอายุยืนและพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง 11. อภยปริตรทำให้พ้นจากภัยพิบัติและไม่ฝันร้าย 12. ชัยปริตรทำให้ประสบชัยชนะและมีความสุขสวัสดี องค์ของผู้สวดและผู้ฟัง พระปริตรจะมีอานุภาพมากเมื่อผู้สวดพระปริตรเพียบพร้อมด้วยองค์สามคือมีเมตตา มุ่งประโยชน์แก่ผู้ฟัง สวดถูกอักษรไม่มีบทพยัญชนะที่ผิดพลาดและรู้ความหมายของบทสวด แม้ผู้ฟังพระปริตรก็ต้องมีองค์สามคือไม่เคยทำอนันตริยกรรมห้าฆ่ามารดาบิดาฆ่าพระอรหันต์ประทุษร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป และทำสังฆเภท ไม่มีมิจฉาทิฏฐิที่เห็นผิดว่ากรรมและผลกรรมไม่มี และเชื่อมั่นอานุภาพพระปริตรว่ามีจริงสามารถคุ้มครองผู้ฟังได้ จำนวนของพระปริตรโบราณอาจารย์ได้จำแนกพระปริตรออกเป็นสองประเภทคือ 1. จุลลาศปริตร7ตำนานมี7ปริตรและ 2. มหาปริตร12ตำนานมี12ปริตรคือ 1. มงคลปริตร 2. รัตนปริตร 3. เมตตาปริตร 4. คันธปริตร 5. โมละปริตร 6. วัตกะปริตร 7. ทัชชัคคะปริตร 8. อาตานาติยะปริตร 9. อังคุลิมานปริตร 10. โพชฌังคปริตร 11. อภยปริตร 12. ชัยปริตร